ราชการจังหวัดสงขลาจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตน ครับ
ยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต
ภะคะวะโต อะระหะโต สังฆังสรณังคัจฉามิ สังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ รวมกับมหาวิทยาลัย วันนี้ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 มั่นใจว่า เพื่อความมั่นใจ สร้างไว้ที่วัดราชาธิวาสก็คือ
วิปัตติปฏิภหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะโภคะวินาสายะปริตังบรูทะมังคลัง
ภะคะวะโต อะระหะโตภะเวนะตวาสาเพอุอาตเรนะนามามิ